เอาเอา
ลมมาก
เอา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 
ไปเด้อรีบเด้อ หลีกเลยหลีกเลย
เอาเด้อเอาเด้อ ลมก็มาจังหวะนี้ เย้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนี่กระบังไว้ <laughs> ทุกคนเอ้ย
เดี๋ยว
อุ้ยขาดแล้วนะบัดนี้เอาเอาเอา โอ้ยทุกคนเอ้ยทางนี้กระติกหย่อยๆอยู่
ลมเป็นใจอะไรวะ
ทุกคนเอ้ยขาดให้เป็นทีเรียบร้อยจ้ะ กราบสวัสดี เอฟ ซี ฮักแพงกันเมื่อสุขสุขคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องอ้อมบ้านนาเนาะทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเลื่อยไอ้พ่อน้องตองกับน้องตองเลื่อยไม้ลงเตาเนาะทุกคนเอ้ยเป็นเตาที่สองแล้วแล้วก็จะให้ทุกคนเบิ่งเนาะบัดนี้แล้วก็ตัดภาพไปทางทุกคนกำลังเลื่อยไม้เห็นเตาที่สองเนาะทุกคนเอ้ยเอาโอ้โอ้โอ้ใกล้จะขาดแล้วทุกคน เฮ้ย ทางคนก็ปบแล้วเอ้ยทุกคนเอ้ยเนาะ โอ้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  เร็ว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  โอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อ้าว ข้าคือ เฮ้ยมันก็ย่านเพราะเพิ่นเนาะทุกคน
แต่มันมีแต่หนาม
โอ้ยมันมีแต่น้ำพวกเพิ่นก็ย่านเพราะพวกเพิ่นเนาะแล่นปุ๊บโอ้ยเนาะทุกคนเอ้ยถ้าว่า เอาเอา นี่นี่ โอ้ยเนาะให้มันขาดเองมันทุกคนเลย
พูดบักต้นทางก็กล้วยพูด
อ่า อ่ะเครือ
ลงลงลง
เอาอีกก็เสียมันโล่งนะทุกคนเลย จะต้องต้องมัน อืมบ่ขาดจ้อยทุกคนเอ้ยเนาะ อืมเนาะมาต่อ อี พี สองจ้าคลิปนี้ ต่อ อี พี สองแล้วทุกคนเอ้ยจากคลิปที่แล้วที่ว่า เตาที่สองเตาที่หนึ่งบ่พอเตาที่สองตกติดติดมาแล้วอีกตอนนี้เร็วๆนี้เนาะทุกคนเอ้ยเตาที่สองบ่พอเตาเอ้ยเตาแรกบ่พอเตาที่สองต้องมาแล้วจ้านี่จ้าทุกคนจะตัดไม้ทั้งสองต้นนี้ลงนะทุกคนเอ้ยไม้ ไม้จะข้ามเนาะ ไม้ยูคาเนาะไม้อันนี้เออเอาเอาทุกคนจ้า อ่ะออกเด้อน้องตองเอ้ย อ่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าว่าเพิ่นจะเลื่อยเหงานี่อีกบ่เนาะแล้วก็มาเบิ่งนำกันทุกคนเอ้ยแต่มาลุ้นนำกันเนาะว่าเพิ่นจะตัดหรือบ่เนาะตอนนี้เพราะว่าเลื่อยมันบ่เข้าตอนนี้เลื่อยแบบว่ามีปัญหาเนาะทุกคนเลื่อยบ่เข้า <laughs> อืมนี่แหละทุกคนเอ้ยขาดแล้วเนาะ คือว่า เก่งเนาะเราบ่ต้องยากมีจักสตินเพราะว่าใครจะไปซื้อจักสตินแพงทุกคนเอ้ยจักเลื่อยใหม่แล้วก็เอาจักเลื่อยมือเอาทุกคนเอ้ยก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกคนทั้งสองเนาะทุกคนเลยค่ะทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดใจมารัวๆเนาะทุกคนเลย อืมเนาะทุกคนกดใจมารัวๆคอมเมนต์มาหลายๆโลดเด้อทุกคนน้องอ้อมอ่านทุกคอมเมนต์เนาะตอบทุกคอมเมนต์จ้าคอมเมนต์ใดที่น้องอ้อมบ่ได้ตอบต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆหั่นแหละเนาะทุกคนเอ้ยนี่แหละ บ่ได้ลงคลิปเตาหลายมือเติบแล้วเนาะสองมือแล้วทุกคนเอ้ยมือสองมือแล้วเนาะกะมาต่อนี่กะโอ้ยถือว่าเป็นข่าวดีแฮงเนาะเตาเตาแรกบ่พอเตาที่สองต้องมาติดๆแล้วตอนนี้ <laughs> เพราะว่าถ้ามันบ่มีไม้เรือนสองต้นในนี้กะพวกเพิ่นก็จะบ่ บ่พากัน เฮ็ดดอกเตาที่สองเนาะทุกคนเลยแต่ว่ามันยังยังไม้ก็เลยพากัน เลื่อยลงมาเนาะให้มันว่าเตาเตาเตาหนึ่งมันบ่พอดอกทุกคนเอ่ยเนาะ ใส่ไม้มันก็บ่หลายเฮาเฮ็ดเตาถ้ามันได้หลายสอบเฮาก็เอาไปขายทุกคนเอาไปขาย ซื้อเงินเอ้ยซื้อข้าวกินเนาะทุกคนเอ้ยแบบว่าเฮ็ดเตาขายแล้วก็เอาเงินเนาะทุกคนเอ้ย คันว่าได้บ่หลายก็เอาไว้ดังคันได้หลายก็เอาไปขายทุกคนเลยบ่แม่นถูกๆได้เตาเออถ่านเนาะถ่านนะสอบละซาว พอแปดพันเนาะเขาขายแต่ไปขายห้างค้าเขาขายนะสอบสามสิบพันทุกคนเอ้ย อืมไม่ไม่ถือจะเป็นไม้ยางกะยาเป็นไม้ยางกะยาเนาะ ไม้ติ้วไม้ ไม้ติ้วไม้วิกไม้ตะข้ามไม้ดูไม้หยังกะเพิ่นกะเอใส่ราคาเดิมเก่าเนาะบ่แพงทุกคนเลย <sighs> นี่แหละพวกเพิ่นจะเหลืออีก เอ่อไม้ต้นที่สองทุกคนเพิ่นว่า นี่แหละ เลื่อยลงเลยต้นตัวนี้กะ เฮ้ยสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละทุกคนเอ้ยเนาะซื้อสปอนเซอร์มาเลี้ยงเพิ่นแน่ <laughs> น้องเอิมกับบ่มีงบคือกันเนาะสิซื้อมาน้ำเย็นมาเลี้ยงพวกเพิ่นกะ
คือกาแฟมาเลี้ยง นะ
<laughs> นี่แหละพวกเพิ่นกะพากันเลื่อยขาดแล้วต้นหนึง ต้นที่สองกะมาเบิ่งนำกันเนาะเพิ่นจะเลื่อยลงอีก เพราะว่าโอ้คันเลื่อยลงสองต้นนี่คันเฮาเลื่อยเป็นท่อนเป็นท่อนไว้นี่ได้แล้วได้หลายเตาเติบได้นี่
โอ้สองเต่าสามเต่านะ
โอ้ยกลายแล้วสองเตาค่ะ แบบสี่สี่เตาพุ่นละสามสี่เตาพุ่นละทุกคนเอ้ย
ไม่ไม่มือดาวอันนั้นเด้อมืออื่นนั่นของเจ้าเอา
คันว่าเฮาเฮ็ดเตาเฮ็ดเตาใหญ่หลายก็ได้แต่สองสามเตาแหละ
เอาได้สีมาก่อนสิสีแล้วสิปาดให้ปาดให้
อืม เอาๆมาลุ้นนำกันต้นนี้จ้ะ ขาดให้หรือบ่เนาะทุกคนเอ้ย <laughs> เลื่อยกะตอนนี้บ่เข้าแล้วเนาะคันว่าบ่ขาดกะ เอ้ยมื้ออื่นจึงมาเลื่อยอีกเนาะทุกคนเอ้ยพรุ่งนี้กะ
บ่ขาดก็พยายาม
พรุ่งนี้กะมาเลื่อยอีกแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะว่างมาหรือบ่เนาะย้านเพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกทุกคนเลย คันว่าเพิ่นบ่ว่างกะน้องอ้อม คุณแม่แล้วก็ซาโตก็พากันมาเลื่อยนะทุกคนเลย <sighs> คนเลื่อยแล้วก็มาเลื่อยให้มันขาดเนาะทุกคนเอ้ยนี่แหละ ใครแต่ว่ามันเป็นไม้อยู่ในดินเขาเองเขาต้องไปหาของเขาเนาะเอาของเขาเขาให้
หญ้าแล้วเนี่ย
อยู่ในดินเจ้าของมันบ่ยากทุกคนเลย
หญ้าโตไม่ได้ของเดียว
เฮ้ย เลื่อยให้มันขาดก่อนทุกคนเลย
หันเด้หันเบิดย้อนหันเด้ ไปเอา จุ่มจนเปียกว่าเดี๋ยวนี้มีทางไหนยังอยากออกเดียวกูรู้
เพิ่นจะเลื่อยต้นที่สอง อ่ะอ่ะทุกคนเลย เลื่อยออกเลยบอกว่าเลื่อยออกแล้วแล้วก็ทางมันเป็นปลูกมันใส่ก็ได้เป็นทุกคนเลยไม่ได้ยากเนาะนี่ก็ญาติเวลายามฝนยามลมก็ยามมันทับ ล่มลงเนาะทุกคนเลยนี่แหละเฮาเอาเลื่อยยามมีเวียก มีเวียกอยู่เฮือนละลากอ่ะหากิจกรรมเฮ็ดในเฮือนนี่แหละทุกคนเลยเฮ็ดเตาไปวันนี้แหละเนาะ อืมคันว่าจะไปปลูกมันกะ ปลูกบ่ได้เนาะทุกคนเลยบ่มีพันธุ์มันพันธุ์มันมันแพงแหงตาทุกคนเลย มัดหนึ่งนะสามอะไรเลยพันคนเนาะรถรถหนึ่งก็เป็นล้านปลายสองล้านไปแหละ ลำมัน กะมีแต่ โอ้รถไทยหนึ่งเนาะสามล้าน ลำมันคันว่าจะปลูกมันกะมันแพงแหงลำมันแพงยิ่งกว่ามันอีกทุกคนเลยแพงยิ่งกว่าหัวมันอีกจ้า นั่นแหละเห็ดเตานี่แหละว่าเห็นไหมสองต้นนี้มันอยู่แต่เงงเลยก็เลยพากันเลื่อยลงซะเนาะ นะ ปะไว้กะ แฮงสิใหญ่ขึ้นไปนับมือแฮงสิเลื่อยออกบ่ได้แล้วทุกคนเลยมันก็เลยเลื่อยตั้งแต่ หัวลมไปเลยทุกคนเลยตั้งแต่ต้นลมไปเลยเพราะว่าให้มันขาดจบๆไปเลยนะทุกคนเลยบอกว่ามันจึงบ่ได้ยากยามฝนยามลมมาเนาะโอ้ โอ้โห เกือบแม่นเจ็บย้อนแล้วเด้หาเอา เฮ้ยเอาเห็ดดีๆได้ตกลงมานี่เพราะแม่นต่ำๆได้นี่แหละมันอยู่ทางโน้นผู้น้องอ้อมอยู่ลุ่มพี่ทุกคนเอ่ยเนาะ อ่าเบิ่งหน่อย นี่แหละทุกคนเอาเลยให้มันขาดเนาะ เออคือสิเมื่อยอยู่ดอกทุกคนเลย กะทุกคนกะช่วยเป็นกำลังใจให้ทางพ่อกับลูกคนแน่เนาะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดใจมารัวๆจ้าเป็นกำลังใจให้พวกคนทั้งสอง มาเชียร์มาลุ้นนำกันว่าจะขาดหรือบ่น่ะ ต้นนี้นะจะขาดใน เออจักชั่วโมงทุกคนเลยฮะจักนาทีมันจะขาดเนาะเดี๋ยวน้องออกก็จะหนักไปเลยทุกคนเลยไปว่าทำให้ทุกคนเบิ่งน้ำต้นต้นเมื่อกี้นี่นะประมาณสิบห้านาทีก็ขาดแล้วทุกคนบ่ได้เหิงนะแป๊บเดียวหนึ่งเพราะว่าเลื่อยแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ โอ้ต้นนี้มันจะล่มไปทางเตาได้ป่ะดิทุกคนนะ อ้าดิโถ
เฮ้ยจะไปทางนั้นเด้อ
อืมต้น
หนีออกจากจากบนเตาเด้อ
ต้นนี้มันจะล่มไปทางพุ่นหรือทางพี่แต่กะมาเบิ่งนำกันเดี๋ยวน้องอ้อมก็จะยับออกคือกันหั่นแหละทุกคนเลยก็จะ ยับออกเพราะว่าย่านมันล่มมาทับใส่เนาะทุกคนเออบ่ฮู้ว่ามันจะล่มไปทางใดค่ะ
เจ้าอยู่พี่
เออกะทิศทางมันบ่ได้อ่ะนะ ย่างไปทางพุ่นแหละย่านมันล่มไปทางพุ่นเพิ่นว่า สู้ๆต้องเลื่อยให้มันขาดเด้อ <laughs> เอ้ยน้องอ้อมคุณมาอยู่ทางเทิงนี่แหละทุกคนว้าได้ดูสูงได้นี่ น่ะอุ้ยเป็นแบบว่า คันว่าเลี้ยวไปรอบๆทุกคนเออนี่เนี่ย งามแฮงเนาะ แล้วก็จะ ให้ทุกคนขึ้นมาเบิ่งทางนี้ คันว่าล่มมาทางนี้เขาไม่ได้ลงคลิปนี่เลยได้บ่มีเอ้ย <laughs> คันว่าล่มมาทางนี้ฮะ
คนเด้อ
เออ เนย
มีเดือยเอ่อเรื่องน้ำมูเอาตัวเดือยเดียว
โดยบ่มีเลื่อยจากสตินเนาะ
เลย
เขาต้องใส่เลื่อยมือ <laughs> กดไลค์กดแชร์แล้วกดใจมารัวๆหั่นแหละทุกคนเอ้ย คันว่าล่มมาทางนี้น้องอ้อมกับบ่ได้ลงคลิปนี่ทุกคนเอ้ยคันว่าล่มมาทางคุณกะใครเนาะทุกคนเอ้ย คันว่าล่มมาทางนี้กะปุ๊บบ่ทันแหละทุกคนเอ้ย <laughs> อันนี้แหละจ้าทุกคนเอ้ยเบิ่งเลยยังบ่ทันได้ครึ่งหนึ่งของแตนไม้ซ้ำเนาะทุกคนเอ้ยเพราะว่ามันลำใหญ่แห้งตรงนี้ทุกคนเลยเนาะ แล้วมันต้นใหญ่นะบ่แม่นต้นน้อยๆในทางนี้นะ ต้นต้นนี้ก็ยังว่าน้อยอยู่ต้นนั้นแห้งว่าใหญ่เนาะ ใหญ่สำต้นที่แล้วเลยทุกคนเอ้ยมันมี มันมีสามต้นเนาะมันมีสามต้นแล้วก็ ต้นหนึ่งกับเตาหนึ่ง ทุกคนเอ้ยต้นที่แล้วนะเตาหนึ่งเนาะต้นนี้พูดว่าจัก ได้อยู่ดอกเอ้ยคันว่าเฮาบ่เฮ็ดเตาพีก็สิได้ได้หลายเตาเติบแล้วแหละคันว่าเตาใหญ่หลายก็ได้ ต้นละเตาเนาะทุกคนเอ้ย นี่แหละอ่าแล้วก็จะ เออใหญ่สุดหมู่เลย มันอยู่มาเหิงเติบเลยได้ต้นนี้เนาะ
อยู่ได้เศร้าเอ็ดปีปีนี้
ปูเสาเอ็ดปีปีนี้ตั้งแต่น้องอ้อมเกิดมาก็เห็นเลยแหละต้นนี้นะ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ก็เห็นตลอดเลยต้นนี้นะ
เกิดมาหันใหม่ตัวนี้ใหญ่ด่ะ
เฮ้ยบักใหญ่ๆนะทุกคนเอ้ยเกิดมาก็เห็นโลดเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะ เมื่อยก็เศร้าเมื่อยก่อนก็ได้เผื่อทุนเจ้าสิเลื่อยขาดนี่ <laughs> กระดอกว่าเศร้าเมื่อยเลยดิพอดีเลย รับเลยแหละ <laughs> อ่ามันใหญ่แฮงเนาะทุกคนเอ้ยเลื่อยแค่สองคนเนาะ กะบ่อยากให้ผู้หญิงมาเลื่อยเองเพราะว่าญาติมันล่มทับใส่เนาะ
โอ้ยมันเดือยบ่ได้นี่
ญาติ ปุ๊บบ่ทันทุกคนเลยขนาดต้นนี่ก็ ว่าพวกเพิ่นก็ยังมันยังบ่ทันได้เริ่มค่ะซ้ำเสียงแกกๆซื่อๆพากระโดดใส่โดดกลัวแหละ <laughs> วุ่นวายแฮงเบิ่งในเบิ่งในคลิปมันอาจจะบ่วุ่นวายทุกคนในตอนที่พวกเพิ่นพากันแล่นโดดเนาะแต่แต่ว่าตัวจริงนี่วุ่นวายแฮงทุกคนเลยเนาะ กว่าจะได้ต้นหนึ่งทุกคนเลยบ่แม่นง่ายนะ ใช่คันว่าเลื่อยจากสตินนี่โอ้ยแป๊บเดียวทุกคนเลยบ่ต้องยาก นี่เป็นเลื่อยมือเนาะ ได้เลื่อยเลื่อยมือบัดอัน ต้นหนึ่งกับมือหนึ่งแล้วใช้เวลาเลื่อยมือหนึ่งแล้วคันว่าสองต้นก็สองมือพุ่นแหละทุกคนเลยเนาะกว่าจะ ตัดเป็นท่อนๆมันขาดเนาะทุกคนเลย ป้าดโต
เออได้
เนาะทุกคนเอ่ยพักเบรกไปข้าวหนึ่ง ฝนตกซ้ำทุกคนเอ้ยเนาะฝนตกแต่ว่าตกบ่แห้งเนาะทุกคนเอ้ยก็จะแนมบ่เห็นไปได้ดอกเนาะพักเบรกไปข้าวหนึ่งเนาะพักเบรกไปข้าวหนึ่งไปตัดคลิปทุกคนเลย บรรยากาศหายพอน้องตองกับน้องตองเลื่อยเลยมาลุ้นกันละมันจะลุ่มไปทางใดเนาะทุกคนเลยค่ะลุ่มไปทางนี้กะ บ่ฮู้แน่จะเฮ็ดแล้วจ้ะทุกคนเอ้ยปบบ่ทันเนาะน้องอ้อมแห้งหลายอย่างแห้งทุกคนเลยแบบว่า กล้องแน่ไอ้หลายอย่างเนาะทุกคนเลย อืมอ่ะอ่ะ
เอายัง
ยังยังยังตื่นแล้วได้ตื่นแล้วได้ทางนี้ได้ อ่ะยับออกเด้อทางบุญเด้อ
ยังออกเด้อ
เอ้าโอ้ my god เหยียบน้ำ
ปลาดิบตีนเด้อ
ป้าเบิ่งหาเลือดออกบ่ฮะ
ออกแล้วเลือด
โอ้ยเหยียบน้ำ
อ่าฟันกัน
อ่ะ น้ำอันนี้ซ้ำอะไรบ้านี่ ไผเลยสิไปเรื่อย
กว่าได้บาน
โอ้เพิ่นละเหยียบน้ำซ้ำสวยอีกแล้วจ้า ได้บ่ได้บ่ มาเบิ่งนำกันทุกคนเลยเนาะ ถ้าจะได้หรือบ่อุ๊ เอ้าเอ้ยทางหลังกะ อ่ะอ่ะอ่ะนั่นทุกคนเอ้ยเนาะก็ช่วยเป็นกำลังใจหาทางเพิ่นแหน่เด้อว่า จะเป็นกำลังใจให้น้องอ้อมนำน้องอ้อมก็รู้สึกย้านว่าย้านว่ามันลงมาทางน้องอ้อมเนาะทุกคนเอ้ยโอ้ยเนาะ อ่าทุกคนเอ้ยเนาะ อืมโอ้โหจะขาดแล้วจะขาดแล้วตาอย่าติงลาย ใกล้จะขาดแล้วใกล้จะขาดแล้ว เกียมจ้ะหนี เฮ้ยเสียงแล้ว ออกนอกหัวเด้อเด็กน้อยเอ้ย นี่แหละ เอ้า ขาดแล้วขาดแล้วขาดแล้วบัดนี้
ยังยังลง
ยัง
อ่าตกใจ
น้องต้องเล่นมาก่อนพ่ออีก น้องต้องเล่นก่อนพ่อเลยเพิ่น
เออ
เอาเอา
ลมมา
เอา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 
ไปเด้อรีบเด้อ หลีกเลยหลีกเลย
เอาเด้อเอาเด้อ ลมก็มาจังหวะนี้ เย้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนี่กำบังไว้ <laughs> ทุกคนเอ้ย
เดี๋ยว
อุ้ยขาดแล้วนะบัดนี้อ้าวอ้าวอ้าว โอ้ยทุกคนเอ้ยทางนี้กระติกหย่อยๆอยู่
ลมเป็นใจอะไรวะพัดมาอีกเนาะ
ทุกคนเอ้ยขาดให้เป็นทีเรียบร้อยจ้ะ ทุกคนเอ้ยก็ขาดให้เป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเอ้ย ขาดแล้วเนาะ
เด้บักม่วงกระโลนบ่บักม่วงเด้บักม่วง
เฮ้ยอ่าอ่าอ่า ถือว่าสุดยอดแฮงพอน้องตองกับน้องตองเห็ดภายใน ครึ่งชั่วโมงสองต้นจ้ะทุกคนเอ้ยถือว่าเก่งแฮงครึ่งชั่วโมงแค่สองต้นเองนะทุกคน พักแค่ พักผ่อนไปแค่หานาที มาเลยต่อครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีหนึ่งทุกคนเอ้ยขาดแล้วเนาะอืม เอาเอาเอามุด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 เชื่อมุดมุด
มึงบอกแม่นแนวบ้า
อ้าวเบิ่งนะ ขาดแล้วขาดแล้วทุกคนเอ้ยเนาะ กะถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะก็มีแต่ว่ามา เลื่อยเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เอาไปลงเตาได้เลยจ้ะทุกคนเอ้ยลมก็มาเป็นใจหายแท้เนาะก็อย่ามาต้องมาตอมเด็กหน่อยเด้อเนาะเด็กหน่อยออกมาเลื่อยเตาทื่อๆเด้อผู้ใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยเนาะ อืมมาเลื่อยไม้เฮ็ดเตาซื่อๆเนาะ นี่แหละถือว่าเก่งแฮงทั้งสองคนทุกคนเลย <laughs> อ่ะสู้ๆเนาะทุกคนเอ้ย อืมนะ พอดีเลยทุกคนเอ้ยลงมาแบบว่าใส่เตาพอดีเลยเนาะ ป้าที่เธอเบิ่งน่ะ น่ะลงมาแบบว่า ใส่เตาเลยอุ้ยความ พยายามของพวกเพื่อนทั้งสองเนาะเตาแรกบ่พอเตาที่สองต้องมาแล้วจ้า นี่แหละทุกคนเอ้ยเนาะร่วมแรงร่วมใจกัน
ไม่ใช่
เพราะว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะซอยกันแบบว่าดีใจแฮงพวกคนเห็นต้นไม้เริ่มหุ่มลงมากันแบบว่า เสียงฮู้ฮู้ฮู้เลยทุกคนเลยพากันแซวแซวอยู่เด็กน้อยได้ยินเสียงต้นไม้ลม ตกลงเตาได้เด้อเออตกลง สางเลยเด้อเนาะทุกคนเลยก็เป็นกำลังใจหาทาง ในครอบครัวคุณแม่แล้วก็ครอบครัวชาวโต้งเนาะอันนี้แหละก็เป็นลูกเป็นหลานเบิดแหละอันนี้นะแซวๆเลยทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อน้องอ้อมก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็เบิ่งคลิปนี้จนจบเนาะถ้าน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดี